เอวันนี้มันมีอะไรแปลกๆ มันผิดปกติหรือเปล่า ปกติแถวนี้นะเป็นถิ่นของรถบรรทุกขนาดใหญ่ รถพ่วง รถสิบล้อ รถเทรลเลอร์ รถบรรทุกต่างๆจะเยอะมากนะครับ แต่วันนี้ผมสังเกตว่าไม่มีรถเหล่านั้นเลย โล่งมาก นะครับ สวัสดีครับบ่าวต้อมอ้อมทีบครับ ตอนนี้กำลังจะตีสี่แล้วนะครับ ผมอยู่บนถนนมิตรภาพ ช่วงอำเภอสีคิ้วปากช่อง อ่าผมก็ขับรถมาเรื่อยๆนะครับ ก็สังเกตว่า เอวันนี้มันมีอะไรแปลกๆ มันผิดปกติหรือเปล่านะครับ นึกออกแล้ว ว่ามีอะไรที่ผิดปกตินะครับ ที่ ระหว่างผมขับรถมานะครับ คือผมสังเกตว่า เอวันนี้ทำไมถนนมันโล่งผิดปกตินะครับ ทั้งทั้งที่เป็นช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับ ตอนนี้เป็นเช้าวันที่ สิบห้า นะครับ สิบห้า เมษายน แล้วตอนนี้ผมก็อยู่ที่บนถนนมิตรภาพขาลงกรุงเทพ นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศถนนตอนนี้นะครับ ตอนนี้ผมกำลังจะ เข้าแถวอำเภอปากช่องหรือเปล่านะครับ นี่ครับ ผมให้ดู ปกติแถวนี้นะเป็นถิ่นของรถ บรรทุกขนาดใหญ่ นะครับ รถพ่วง รถสิบล้อ รถเทรลเลอร์ รถบรรทุกต่างๆจะเยอะมากนะครับ แต่วันนี้ผมสังเกตว่า คือผมเพิ่งสังเกตว่า ไม่มีรถเหล่านั้นเลย นะครับ โล่งมาก นะครับ ไม่รู้ว่า พวกพี่ๆรถบรรทุกหายไปไหนหมด ปกตินี่ผมต้องได้เบี่ยงมาเลนขวา นะครับ เพื่อหลบรถบรรทุก แต่วันนี้ผมวิ่งเลนซ้าย ก็คือวิ่งเลนของรถบรรทุกเลย วิ่งเรื่อยๆยาวๆ นะครับ ไม่มีรถบรรทุกให้แซง นะครับ ผมไม่รู้ว่าเป็นเพราะสาเหตุอะไรทำไม วันนี้รถบรรทุกถึงไม่มีนะครับ มีก็มีน้อยครับ แต่สังเกตดูว่าจะเป็นรถรถเปล่าๆ ไม่ได้บรรทุกอะไร นะครับ ที่เท่าที่สังเกตนะ มีก็ไม่กี่คัน หลังข้างหน้านี่ก็มีคันนึงใช่ไหม แต่เขาวิ่งเร็วนะ เหมือนเป็นรถเปล่าหรือเปล่า รถอะไรนะครับ เนี่ย ปกติโซนเนี้ยเยอะเลยครับ เนี่ย ตรงด่านชั่งน้ำหนักอะไรอย่างเงี้ยครับ เออ วันนี้แปลกๆนะครับ ถ้าใครทราบสาเหตุว่าทำไมวันนี้รถบรรทุก วิ่งน้อยนะครับ ก็ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยว่าเป็นเพราะอะไรนะครับ วันนี้วันที่ สิบห้า นะครับ เป็นเช้าวันที่ สิบห้า เมษายน อันนี้รถบรรทุกเล็กนะครับ ไม่ใช่รถพ่วง เป็น เป็นรถบรรทุกเล็ก เหมือนรถห้องเย็นหรือเปล่าอ่ะนะเมื่อกี้ นะครับ เนี่ย โล่งๆเลยครับ วิ่งยาวๆเลย ไม่มีนะครับ ไม่มีให้แซงสักคันเลย นะครับ เนี่ยในปั๊มก็ไม่มีนะครับ ที่บอกว่าจอดในปั๊มนอนก็ไม่มี มันก็โล่งๆนะครับ โล่งมาก นะครับ ช่วยคอมเมนต์หน่อยนะครับว่าเป็นเพราะอะไร นะครับ ผมก็เพิ่งสังเกตนะ ผมขับรถมาจากร้อยเอ็ดจนมาถึงตรงเนี้ยนะครับ ผมเพิ่งสังเกตว่า <laughs> มันไม่มีรถบรรทุกเลย มีก็มีน้อยน้อยมากๆนะครับ เห็นแค่คันสองคันเอง ที่เห็นก็คือเป็นรถเหมือนรถขนซีเมนต์นะครับ ที่เห็นเห็นอยู่สองคัน เนี่ยผมขับง่ายๆ ดูดูดูผมนั่งขับอ่ะ อันเนี้ย เนี่ยผมนั่งขับอย่างเงี้ย ขับแบบชิวๆอะครับ จริงมันมันเมื่อยนะครับ ก็เลยเปลี่ยนท่านั่ง ก็นั่งแบบนี้ครับ เพราะว่ามัน มันไม่ได้กดดันอะไร เพราะว่ารถมันโล่งมากนะครับ ก็เลยนั่งแบบนี้นะครับ เนี่ย จริงๆผมใช้ระบบ cruise control ก็ได้นะนะครับ เพราะมันโล่งมาก นะครับ แต่ก็ไม่ดีกว่านะครับ มันไม่เหมือนที่เท้าเราบังคับ ไม่มีเลย ปกติแถวนี้โอ้โห พี่รถบรรทุกนี่ แกจองไปเลยหนึ่งเลนสองเลนนะครับ เป็นของแกหมดเลย ทุกวันที่มา ให้ดูยาวๆเลยนะครับ ไม่มีสักกะคัน แปลกไหมครับ <laughs> ฝั่งนู้นก็มีนะครับ เป็นฝั่งขาขึ้นภาคอีสานนะครับ เนี่ยแต่ก็มีไม่เยอะนะ นี่ครับ มีไม่เยอะ ปกติโซนนี้นะครับ มันจะเป็น ทางลาดทางชันนะครับ จะมีรถบรรทุก ขึ้นเนินอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันจะมีรถบรรทุกขึ้นเนินเยอะแยะ นะครับ แต่วันนี้ไม่มี เนี่ยไม่มี ตอนนี้ผมกำลังน่าจะกำลังน่าจะเข้า เอ่ออะไรเนี่ย คือลำตะคองหรือเปล่านะครับ ลำตะคองน่าจะอยู่ข้างหน้าผม นะครับ แล้วก็เป็นปากช่อง นะครับ เนี่ยผมถ่ายมากี่นาทีแล้วนะครับ เห็นรถบรรทุกใหญ่สักคันหรือยังฮะ ยังไม่เห็นใช่ไหม เนี่ยไม่มีจริงๆนะครับ ไม่มีเลย ตอนนี้ผมวิ่งเท่าไหร่ ผมวิ่งอยู่ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ความเป็นจริงความเร็วระดับนี้มันเร็วกว่ารถบรรทุกนะครับ นะครับ ถ้าเกิดมีรถบรรทุกอยู่แถวนี้นะครับ อยู่เส้นนี้ อยู่โซนนี้นะครับ รถบรรทุกน่าจะวิ่งไม่เกิน หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งผมต้องแซงแน่ๆ ในระดับความเร็ว แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เพราะว่าแถวนี้ย่านนี้เป็นเนินนะครับ เป็นเนิน นะครับ มันจะทำให้รถบรรทุกเนี่ย ใช้ความเร็วต่ำ นะครับ เพื่อที่จะเร่งขึ้นเนินนะครับ เห็นไหม ไม่มีเลยนะครับ นี่ มีข้างหน้าคันหนึ่งใช่ไหมนะครับ ขับไปดูใกล้ๆ ใช่ไหม หรือว่าเขาหยุดสงกรานต์กัน น่าจะใช่มั้งหยุดสงกรานต์หรือเปล่านะครับ รถบรรทุกมีวันหยุดสงกรานต์ด้วยเหรอ อันนี้เป็นรถอะไรอ่ะ เหมือนรถลินฟ็อกเลยใช่ไหม คันนี้นะครับ อ่า อะไรธัญทิพย์เหรอนะครับอันนี้เป็นรถโอ้เห็นเจอแล้วคันหนึ่งเป็นรถธัญทิพย์นะครับ แล้วข้างหน้าก็โล่งไม่มีอะไรเลยนะครับโล่งๆมีแค่รถยนต์รถเก๋งธรรมดา นะครับ รถคอกก็ไม่มี อ๋อน่าจะเป็นวันหยุดสงกรานต์หรือเปล่านะครับอันนี้ไม่ทราบจริงๆนะครับ <laughs> เพราะผมไม่เคยมีวันหยุดกับเขานะครับ มีแต่วันที่ไม่มีงานทำแค่นั้นเองนะครับสำหรับผม <laughs> ไม่ไม่มีวันทำงานไม่มีวันหยุด นะครับ เพราะช่วงนี้ว่างทุกวัน นะครับ ตอนนี้ก็ล่อจะล่อใต้สะพานตรงลำตะคองแล้วฮะที่เป็น อะไรเรียกทางด่วนเหรอทางด่วนยกระดับตรงลำตะคองเนี่ยครับข้างหน้า นี่ครับถึงแล้วลำตะคอง ยังไม่เจอรถบรรทุกนะครับเมื่อกี้เจอไปคันหนึ่งธัญทิพย์นะครับ อ่ะเนี่ย จริงๆวันนี้เขาจะเปิดให้วิ่งมอเตอร์เวย์นะครับแต่ว่าผมมาก่อนเวลาไงเขาเปิดให้วิ่งประมาณหกโมงเช้านะครับแต่ว่าตอนนี้มันเพิ่งตีสี่เอง นะครับ เนี่ยเพิ่งจะตีสี่นะครับ ถ้ารอก็ต้องรออีกตั้งสองชั่วโมงกว่าเขาจะเปิดก็เลยเอองั้นวิ่งข้างล่างดีกว่าข้างล่างมันก็โล่งดี นะครับอันนี้รถบรรทุกเหรอ เออ โอ้โหตกหลุม หลุมเบ้อเร่อเลยอะ รถเสียศูนย์ไหม โอ้ ก็ไม่มีอะไรมากแค่คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับมาถ่ายบรรยากาศให้ดูนะครับว่า เออมันแปลกดีที่ เป็นมันมันเป็นภาพที่ไม่ไม่คุ้นตาเลยนะครับปกติโซนนี้แถวนี้รถบรรทุกจะวิ่งเยอะแยะนะครับ เนี่ยปกติเลนเนี้ยผมวิ่งไม่ได้นะนะครับ จะเป็นเลนของรถบรรทุกนะครับปกติเลนเนี้ย แต่ว่าวันนี้ผมวิ่งเลนนี้ได้สบายเลย ก็วิ่งได้ความเร็ว แปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงไปเรื่อยๆครับ เรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ขอปิดคลิปไว้เท่านี้แล้วกันนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ่าวต้อมอ้อมทีบ นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ